มาแล้ว มาแล้ว Power Amp พันธุ์ไทยสุด perfect G-Tech Power จัดจำหน่ายอุปกรณ์ประกอบ Power Amp และ Power Amp แท่นสำเร็จพร้อมใช้งานภายใต้แบรนด์ G-Tech Power
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Power Amp Class D นะครับ มี สอง รุ่นนะครับ มีรุ่น สวิตชิ่ง Pfc กับรุ่นหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หกพัน นะครับ Pfc หกพัน นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็น ซี ดี หกพัน นะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ มีป้องกันสายช็อตทั้งคู่นะครับ สายช็อตไม่พังนะครับ ระบบ protect มี สอง ชั้นนะครับ มีป้องกันลำโพงนะครับ แล้วก็ป้องกันสายช็อตด้วยนะครับ ตัว สวิตชิ่ง ก็เหมือนกัน สวิตชิ่ง ก็มีป้องกันลำโพงนะครับ ป้องกันลำโพงอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ป้องกันสายช็อตด้วยนะครับ มี สอง ชั้นนะครับ protect สองชั้น ส่วนวงจร Class D นะครับ วงจร Class D ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ การทำงานเหมือนกัน ต่างที่แหล่งจ่ายไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวฟังสเปคคร่าวๆก่อน แล้วค่อยมาฟังราคากันนะครับ โอเค เริ่มจากแท่นหม้อแปลงนะครับ แท่นหม้อแปลงนะครับ แหล่งจ่ายจะเป็นหม้อแปลงนะครับ แหล่งจ่ายเป็นหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้จะไม่มีวงจรรักษาแรงดันเหมือนกับสวิตชิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ไฟตกกำลังเครื่องก็จะตกตามนะครับ ส่วน protection ก็มี สอง ชั้นเหมือนกันนะครับ ป้องกันสายช็อตแล้วก็ป้องกันลำโพงนะครับ มี balance input นะครับ แท่นนี้สเปคสเปคการใช้งานนะครับ ขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สี่ ดอกนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วได้ข้างละ สาม ดอกนะครับ มี protection ป้องกันสายช็อตเหมือนกันนะครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนแท่นนี้นะครับ แท่นนี้จะเป็นแหล่งจ่ายจะเป็น สวิตชิ่ง Pfc นะครับ มีวงจรรักษาแรงดันด้วยนะครับ รักษาแรงดันกันไฟตกไฟเกินนะครับ กำลังเครื่องจะไม่ตกตามไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเข้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวเครื่องก็ยังนิ่งเหมือนเดิมนะครับ เพราะมีชุด สวิตชิ่ง Pfc นะครับ Pfc จะเป็นตัว boost ไฟช่วยนะครับ จะไม่เหมือนกับหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงถ้าไฟขาเข้าตกก็คือจะตกตามเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือจะมี สวิตชิ่ง boost ไฟขึ้นมาช่วยอีกนะครับ ข้อได้เปรียบของ สวิตชิ่ง Pfc ครับ จะเห็นความต่างก็ต่อเมื่อไปเล่นงานที่ไฟตกนะครับ งานที่ไฟตกจะฟังออกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่างานไฟเต็มมันก็ไล่ๆกันนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะไปกว่ากันนะครับ <laughs> แล้วทีนี้ก็ตัวนี้ก็สเปคการใช้งานนะครับ ขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สี่ ดอกเหมือนกันนะครับ แต่จะต่างที่ลูกโทนนะครับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สี่ ดอกเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ มีวงจร protection ป้องกันสายช็อตเหมือนกันนะครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แท่น สวิตชิ่ง นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครชอบยังไงก็ใครชอบตัวไหนก็จัดไปแล้วกันนะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป